อ๋อหน้างานเลยเหรอพี่ โอ้ยปิ๊กเอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องทำก็ได้เพื่อน ไม่เป็นไรพี่เอ็มพี่เชิญเลยครับพี่เป็นไงพี่สบายดี อ๋อ ข้างหน้าเลยพี่เอ็มนี่ได้เลยพี่
ตรงนี้เลย
ผมว่าตรงนี้ผมไม่เอาโพเดียมอยู่แล้ว
โอเค
พี่โกรุ่น43พี่เทียบรุ่นครับพี่ มาพี่ปิ๊กมา เอาจราจรมา
ได้ครับ
เอาไอ้เพื่อนเอานี่มาเอา
สายตรวจ
สายตรวจ20มาที่มีเสื้อเกราะพี่เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับพี่ครับ เดี๋ยวนี้พี่เป็นเจเลมายุคใหม่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้มา จับผิดอะไรพวกเราอยู่แล้วนะครับในส่วนของผมนะผมมาเพื่อให้คำแนะนำผมมาเพื่อบอกแล้วก็วันนี้ถ้าใครไม่ติดภารกิจนะครับขอเชิญเข้าที่ห้องประชุมนะมา โอเคเป็นโรงพักแรกที่ถูกนะครับชุดนี้มันคือชุดที่เพื่อใช้ปฏิบัติงานแทนชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนจากชุดนี้ไปเป็นชุดนี้ให้ หนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสองออกแบบมาให้เพื่อที่เราจะได้คล่องตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวใส่สายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับที่จะมีอาร์มได้ก็เป็นหน่วยเฉพาะทางปสบชกผู้ใหญ่ฝากพี่มาเยอะมากเลย อาจารย์วตลโทรมาบอกน้องเทนอาจารย์ฝากหน่อยนะอะไรว่าไงครับอาจารย์เดชเนี่ยไปโรงพักเนี่ย พูดให้อาจารย์หน่อยว่าระเบียบจริงมันเป็นอย่างนี้